พระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มหนึ่ง ว่าด้วยวัสสูปนายิกาขันธ์ตอนปลาย กันที่สี่สิบเจ็ดคัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยวัสสูปนายิกาขันธ์ตอนปลาย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะโคปนะสมาเยนะสาวัตถิยา สังเคนะกติกากตาโหติอันตราวัสสัง นาปภาเชตพันติวิสาขายะมิคารมาตุยา นัตตาภิกขุอุปสังกมิตวาปภัชชังยาจีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาค กันที่สี่สิบเจ็ดว่าด้วยวัสสูปนายิกาขันธ์ตอนปลายในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาเสร็จต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นสงฆ์ที่กรุงสาวัตถีได้ตั้งกติกากันไว้ว่าไม่ควรให้บรรพชาในภายในพรรษา หลานนางวิสาขาได้ไปขอบรรพชาต่อภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าสงฆ์ได้ตั้งกติกากันไว้ว่า ให้บรรพชาในภายในพรรษาไม่ได้เธอจงรอ ไปจนออกพรรษา ครั้งนั้นภิกษุออกพรรษาแล้วจึงบอกหลานนางวิสาขาวิสาขาว่าเธอจงบรรพชา หลานนางวิสาขาจึงตอบว่าถ้ากระผมได้บรรพชาในพรรษากระผมก็จะยินดียิ่ง บัดนี้กระผมไม่บรรพชาละนางวิสาขาจึงติเตียนว่าอย่างไรพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจึงต้องจึงตั้งกติกาไว้ว่าให้บรรพชาภายในพรรษาไม่ได้ ไม่ควรบรรพชา เออพูดผิดละไม่ควรประพฤติธรรมล่วงกาลเวลาภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ควรตั้งกติกากันไว้ว่าให้บรรพชาในพรรษาไม่ได้ภิกษุใดฝ่าฝืนภิกษุนั้นต้องทุกกฎดังนี้ก็ในคราวนั้นพระอุปนันทสักยบุตรได้รับพระราชได้รับ พระวาจาของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าจะเข้าพรรษาในพรรษาต้นแต่เมื่อพระอุปนันทสักยบุตรไปสู่อาวาสนั้นก็ได้พบอาวาสสองแห่งในระหว่างทางซึ่งมีจีวรมากจึงคิดว่าเราควรเข้าพรรษาในอาวาสทั้งสองนี้เราจึงจะได้มีจีวรมากท่านก็เข้าพรรษาในอาวาสทั้งสองนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงติเตียนว่าอย่างไรพระอุปนันทสักยบุตรรับปากกับเราว่าจะเข้าพรรษาแล้วจึงทำให้เคลื่อนคลาดได้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงติเตียนมุสาวาท โดยอเนกปริยายไว้แล้วทรงสรรเสริญการเว้นจากมุสาวาทโดยอเนกปริยายไว้แล้วไม่ใช่หรือภิกษุทั้งหลายได้ทราบเรื่องนี้แล้วก็พากันติเตียนพระอุปนันทสักยบุตรเหมือนกับพระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วนำความกราบทูลสมเด็จพระทศพลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงชักทรง ทรงซักถามพระอุปนันทสักยบุตรว่านี่แน่อุปนันทะได้ยินว่าเธอรับปากกับพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า พระเจ้าจะเข้าพรรษาแล้วทำให้เคลื่อนคลาดไปจริงหรือพระอุปนันทะก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าพระองค์จึงทรงติเตียนว่านี่แน่โมฆะบุรุษอย่างไรเธอรับปากต่อพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าจะเข้าพรรษาแล้วจึงทำให้คลาดเคลื่อนเราได้ติเตียนมุสาวาทสรรเสริญการงดเว้นจากมุสาวาทไว้โดยอเนกปริยายแล้วไม่ใช่หรือการที่เธอทำอย่างนี้ไม่ทำให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส ไม่ทำให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่ผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วมีแต่ทำความไม่เกิดความเลื่อมใสมีแต่ทำไม่ให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ยังไม่เลื่อมใสทำให้เสียความเลื่อมใสของผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วเท่านั้น ทรงติเตียนดังนี้แล้วจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าถ้าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้รับปากว่าจะเข้าพรรษาในพรรษาต้นแล้วเมื่อไปสู่อาวาสนั้นได้เห็นอาวาสสองแห่งที่มีจีวรมากในระหว่างมันคาภิกษุคิดว่าเราต้องเข้าพรรษาในอาวาสทั้งสองนี้จึงจะได้จีวรมากแล้วก็เข้าพรรษาในอาวาสทั้งสองนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็หายไปภิกษุนั้นต้องทุกข์กฎเพราะการรับปากถ้าภิกษุใดรับว่าจะเข้าพรรษาต้นแล้วเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถเสียในภายนอกได้เข้าไปสู่อวิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วตั้งเสนาสนะจัดน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แต่ภิกษุนั้นได้ไปที่อื่นในวันนั้นโดยไม่มีกิจจำเป็น การเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็หายไปภิกษุนั้นต้องทุกกฎเพราะรับปากถ้าภิกษุใดรับปากว่าจะเข้าพรรษาต้นแล้วเมื่อเดินทางไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถเสียนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมค่ำหนึ่งแล้วจัดแจงเสนาสนะหาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แต่ได้ไปที่อื่นเสียในวันนั้นโดยไม่มีกิจจำเป็นการเข้าพรรษาของภิกษุนั้นก็หายไปภิกษุนั้นต้องทุกกฎเพราะรับปากว่าจะเข้าพรรษาต้นเมื่อภิกษุนั้นเดินทางไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถเสียนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดแจงเสนาสนะหาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ในที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วก็ไปที่อื่นโดยไม่มีกิจจำเป็นอันใดการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นต้องทุกกฎเพราะรับวาจา ภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเมื่อภิกษุนั้นเดินทางไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารแล้วเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำได้จัดเสนาสนะไว้หาน้ำใช้น้ำฉันไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แต่อยู่ที่นั้นเพียงสองถึงสามวันแล้วไปอยู่ที่อื่นเสียโดยมีกิจจำเป็นการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเมื่อภิกษุนั้นเดินทางไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดแจงเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ที่นั้นอยู่ในที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วไปจากที่นั้นด้วยสัตตาหกรณียะภิกษุนั้นได้ทำให้สัตตาหกรณียะนั้นร่วงไปเสียนอกอาวาสนั้นการเข้าพรรษาของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องอาทุกกฎ ภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเมื่อภิกษุนั้นเดินทางไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดแจงเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ในที่นั้นสองถึงสามวันแล้วก็ไปที่อื่นด้วยสัตหกรณียะทำเจ็ดทำเจ็ดวันนี้นั้นให้อยู่ภายในกำหนดให้อยู่ในภายในกำหนดกลับการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นเป็นปรากฏภิกษุนั้นก็ไม่ต้องอาบัติเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเมื่อภิกษุนั้นเดินทางไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถเสียนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำได้จัดแจงเสนาสนะไว้ได้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้เมื่ออีกเมื่ออีกเจ็ดวันจะจะถึงวันปวารณาได้ไปที่อื่นเสียโดยมีกิจจำเป็นภิกษุนั้นจะกลับมาสู่อาวาสนั้นอีกหรือไม่ก็ตามการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ปรากฏภิกษุนั้นก็ไม่ต้องอาบัติเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นทำอุโบสถแล้วเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำจัดแจงเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แต่ได้ไปที่อื่นเสียในวันนั้นโดยไม่มีกิจจำเป็นอะไร การเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเวลาภิกษุนั้นไปถึงอาวาสนั้นแล้วทำอุโบสถเข้าไปทำอุโบสถแล้วเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำจัดแจงเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แต่ได้ไปในที่อื่นเสียในวันนั้นโดยมีกิจจำเป็นการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นแล้วเวลาภิกษุนั้นไปถึงอาวาสนั้นแล้วก็ทำอุโบสถพอถึงวันแรมหนึ่งค่ำก็เข้าไปสู่วิหารจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ที่นั้นได้ สองถึงสาม วันแล้วไปที่อื่นเสียโดยไม่มีกิจจำเป็นการเข้าพรรษาของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นภิกษุ เวลาภิกษุนั้นไปถึงอาวาสนั้นแล้วทำอุโบสถ พอถึงวันแรมหนึ่งค่ำ ก็เข้าไปสู่วิหารจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ในที่นั้น สองถึงสาม วันแล้วก็ไปที่อื่นเสียโดยมีกิจที่ที่จะต้องทำการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเวลาภิกษุนั้นไปถึงอาวาสนั้นแล้วก็ทำอุโบสถพอถึงวันแรมหนึ่งค่ำ ได้เข้าไปสู่วิหารจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดเสนาสนะไว้อยู่ในที่นั้น สองถึงสาม วันแล้วไปที่อื่นด้วยสัตหกรณียะทำให้เจ็ดวันนั้นล่วงเลย ก็เพราะรับล่วงเลยไปนอกวิหารการเข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องอาบัติทุกทุกกฎก็เพราะรับวาจา ภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเวลาภิกษุนั้นไปสู่อาวาสแล้วทำอุโบสถพอถึงวันแรมหนึ่งค่ำก็เข้าไปสู่วิหารจัดเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วไปในที่อื่นด้วยสัตหกรณียะภิกษุนั้นได้ทำเจ็ดวันนั้นให้อยู่ในภาย ให้อยู่ใน ให้อยู่ในภายในกำหนดกลับการ เข้าพรรษาต้นของภิกษุนั้นก็ปรากฏภิกษุนั้นไม่ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาต้นเวลาภิกษุนั้นไปถึงอาวาสนั้นแล้วทำอุโบสถพอถึงวันแรมหนึ่งค่ำก็เข้าไปสู่วิหารจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดวิหารไว้ ยังอีกเจ็ดวันจะถึงวันปวารณาก็ไปที่อื่นด้วยกรณียกิจ ภิกษุนั้นจะกลับมาสู่อาวาสนั้นหรือไม่ก็ตามการเข้าพรรษานั้นก็ปรากฏภิกษุนั้นก็ไม่ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดแจงเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แล้วได้ไปที่อื่นเสียในวันนั้นโดยไม่มีกรณียกิจอันใดการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นเข้าไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารแล้วเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำจัดแจงเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แต่ได้ไปจากที่นั้นในวันนั้นโดยมีกรณียกิจการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะรับวาจาภิกษุใดรับวาจาจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ในที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วไปที่อื่นโดยไม่มีกรณียกิจการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะรับวาจา ภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นแล้วได้ทำอุโบสถนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้อยู่ในที่นั้นสองถึงสามวันแล้วไปที่อื่นเสียโดยมีกรณียกิจการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นไม่ไปสู่อาวาสนั้นแล้วได้ทำอุโบสถนอกวิหารเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณอยู่ในที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วไปที่อื่นด้วยสัตหกรณียกิจต่อแต่ให้ล่วงเจ็ดวันนั้นไปนอกวิหารการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ไม่ปรากฏภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารได้เข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำแล้วจัดเสนาสนะไว้ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้อยู่ในที่นั้นสองถึงสามวันแล้วก็ไปที่อื่นเสียด้วยสัตหกรณียะได้ทำเจ็ดวันนั้นให้อยู่ภายในที่กำหนดกราบการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นปรากก็ปรากฏภิกษุนั้นก็ไม่ต้องทุกกฎเพราะรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเมื่อภิกษุนั้นไปสู่อาวาสนั้นได้ทำอุโบสถนอกวิหารแล้วเข้าไปสู่วิหารในวันแรมหนึ่งค่ำอีกเจ็ดวันจะถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองได้ไปจากที่นั่นเสียโดยกรณียกิจ ภิกษุนั้นจะกลับมาสู่วิหารนั้นหรือไม่ก็ตามการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ปรากฏภิกษุนั้นก็ไม่ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาภิกษุใดรับวาจาว่าจะเข้าพรรษาหลังเวลาภิกษุนั้นไปถึงอาวาสนั้นแล้วก็ทำอุโบสถพอถึงวันแรมหนึ่งค่ำเข้าก็เข้าไปสู่วิหารจัดเสนาสนะไว้หาน้ำฉันน้ำใช้ไว้ปัดกวาดบริเวณไว้แล้วได้ไปจากที่นั้นในวันนั้นโดยไม่มีกรณียกิจก็ดี โดยมีกรณียกิจก็ดีอยู่ในที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วจึงไปที่อื่นโดยไม่มีกรณียกิจก็ดีโดยมีกรณียกิจก็ดีโดยสตหกรณียกิจก็ดีแต่ไม่ได้กลับมาภายในเจ็ดวันนั้นก็ดีการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็หาปรากฏไม่ภิกษุนั้นก็ต้องทุกกฎเพราะการรับวาจาแต่ถ้าอยู่ในที่นั้นได้สองถึงสามวันแล้วไปที่อื่นเสียด้วยสัตตหกรณียะก็ดี กลับมาภายใน เจ็ดวันนั้นก็ดียังอีกเจ็ดวันจะถึงวันเดือนสิบสองเพ็ญแล้วไปที่อื่นเสียด้วยกรณียกิจจะกลับมาสู่วาดนะวาดนั้นหรือไม่กลับมาก็ดีการเข้าพรรษาหลังของภิกษุนั้นก็ปรากฏภิกษุนั้นก็ปรากฏเพราะการรับวาจา จบวัดสูปนายิกาขันธ์อันว่าการเข้าพรรษา ตอนปลายกับพระตามพระบาลีเพียงเท่านี้ส่วนเนื้อความในพระอรรถกถาฎีกานั้นมีอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ไม่มีคำใดควรยกมาแสดงจึงเป็นอันว่าจบพระวินัยเทศนาการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้